แมนนะครับ
เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้น
แมน ปากคนเนาะจ้าแมนครับ
เออ
แมนแมนแมนมันแล้วแต่บ่ได้ด่าบ่ได้ด่าแต่ว่าเข้าใจเพราะว่าผมเคยพูดว่าเวลาเราดูรีวิว
อ่า
คุณต้องเตเวลาเราดูรีวิวผมกดเข้าไปดูเวลาผมจะซื้อเครื่องตัดหญ้าสมมติเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่บ้านเท่านี้สวนเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่า อ่า โอเค
อันนั้นเขายังพอเบิ่งได้แต่ถ้าเป็นกับข้าว
แมน ถ้าเป็นกับข้าว
คุณต้องเตถ้าเป็นกับข้าวปุ๊บคนหนึ่งบอกว่าโอเคแล้ว
มันเบี้ยวแล้วอ่ะ
กลมกล่อมแล้ว
อืม
คนหนึ่งบอกว่าบ่เอาบ่โอเคเพิ่มอีกปากคนครับเราปะลิ้นคือจังเพิ่นว่าบ่แม่นปากคนบ่แม่นการด่าแต่มันหมายถึงการมองให้เห็นภาพว่าเราไม่เหมือนกันลิ้มรสชาติเราไม่เหมือนกันหาแล้วคนสูบยามาเคิงชีวิตมากินก็บอกว่าเอ้ยมันก็บ่ได้หวานนี่ล่ะ
อ่า อืม อ่า อ่า มันก็ไม่ได้หวาน
แต่หาแล้วคนก็สูบยามาเบิดชีวิตเอ้ามันหวานตัวนี้สำหรับกูมันเป็นอย่างนี้
อ่า อ่าเราเป็นยังต้องไปเทียบกับคนส่วนใหญ่
เอาเว้าสู่ฟังให้มันเห็นภาพว่าเขาใส่ลิ้นบ่
คือก็
เอางี้
ต่าง
อ่า
คนไทยเนี่ยเก่งเรื่องหนึ่งก็คือแม้กระทั่งน้ำเปล่ายังแยกรสชาติได้นะ
นี่จริงๆจริงๆ
เฮ้ย
เอาจริง
ว้ายปะนั่นบอกน้อง
มันจะมีขวดเอ้ามันแยกบ่ยากนะจริงๆมันแยกบ่ยากนะรสชาติของน้ำปลา
เออ แล้วเป็นยังไงต่อไปน้อง
ครั้งที่สองสั่งมาแล้วค่ะขอบพระคุณครับคุณพี่อันนี้รสหวานนะคุณพี่กิฟเอายังไงดีครับพี่ก็ไม่ทัน
เฉพาะในไลน์เนี้ยค่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้ถาม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันจะมีเซตหวานนี่แหละ แต่ว่าเนี่ยจะเป็นตะกร้าแรก
ตะกร้าแรก
ตะกร้าแรกที่เป็นตะกร้ารสหวาน ซึ่งจะมี500บ้านนะคะ
ครับผมมี500 บาทเท่านั้นครับ
ที่ทำไว้รอ ที่
เราเปลี่ยนคำว่ารสหวานเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เราจะทำคืนนี้ไว้รอเพื่อส่งพรุ่งนี้นะคะหลังจากจบไลฟ์แล้วเพราะว่า
เราจะพูดยังไงดีเรา จะพูดยังไงดีให้คนไม่รู้สึกว่า
เพราะรสหวานมันผมฟังดูมันเหมือนแบบว่าเราเพิ่มความหวานอะ
อ๋
ไม่ใช่รส
หวานน้อย
อ
รสหวานไม่คนอื่นที่เข้ามาว่าแบบเออ
เหรอ
อันนี้หวาน
ลดความหวาน
เขาใส่เข้ามาหวานอย่างดี
หวานน้อย
คันว่าหวานหน่อยก็สิไปคาดหวังว่ามันต้องบ่หวานเลยนี่
อืม
อืม
กันจะไปต้องบอกแบบไหนทุกคนนายถาม
อันนี้ drop ความหวานลง
หวาน 50% เฮ้ยถ้าหวาน
drop ความหวาน drop ก็ได้ใช้คำว่า drop ก็ได้
หวานฉ่ำ
อันนี้ drop
โอ้หวานฉ่ำมันกับพูดเลย
ตะกร้ามายังเดี๋ยวเปิดให้นะคะเดี๋ยวเปิดให้
หวานจ้วย
ใช้คำว่าอะไรดี
ตะกร้ากำลังจะมานะคะ
หวานลดลงจากเดิม
หวานลดลงจากเดิม
เออ
ลองบอกมาลองบอกมา
มาครับหวานลดลงจากเดิม
ตะกร้ามายัง
ลดความหวานลง
ลดความหวานลงครับทุกคน
คือหนาหวานแท้
ตะกร้ามาหรือยังตะกร้าขึ้นหรือยังคะ
อุ้ยเธอคือหนาหวานแท้
ตะกร้ามาหรือ
แมนบอหญิง
ปรับหวานลดลง
ปรับหวานลดลง
ตะกร้ามาแล้วแล้วก็มี flash sale นะคะตอนนี้มี flash sale
ตะกร้ามาแล้วครับคุณพี่ลองกดดูอยากให้ลองชิมดูนะครับว่า500 กล่องเท่านั้นแล้วก็500 บ้าน
ใช่ค่ะ
500 บ้านนี้จะได้รับรสชาติความหวาน 50% ซึ่งจากปกติ
ถูกต้องค่ะ
เราลดไป 40 แล้วหวานปกติมันก็จะอยู่ที่ 60 ถูกต้องไหม
60
แต่วันนี้เราปรับลดเป็น 50% หายไป 10% แมนหายไป 10% ปรับลดหวานลงเบาดีวะ
ก็เลยลดลงอีก 10 ก็เหลือ 50 50 เจอปรับลด
ชอบปะ
ชอบชอบชอบ
เอาเป็นนี้ดีกว่าพี่
ชอบชอบ
ปรับเลเวลความหวาน
หวาน 50%ไหม
หวาน 50%
หวาน 50% อ่ะ
ปรับเลเวลความหวาน
หวาน 50%
เออหวาน 50%เหมือนไอ้กาแฟเขาพูดอ่ะ
ก็ได้นะคะ
แม่นแม่น
ต้องเตสวยจัง
เออต้องเตเหมือนนายน้อยอ่ะเฮ้ย มึงมัดแขนสองขาออกมัดแขน
ป๊าป๊า
นายน้อยนายน้อยอย่างนี้
นาย
จะต้องปีนขึ้นข้อ
นายน้อย
ปีนขึ้นคอตาต้า
อยากได้ไดโนเสาร์
ต้องปีนขึ้นคอตาต้า
นายน้อยอยากได้ไดโนเสาร์นายน้อยอยากได้ไดโนเสาร์
อยากได้
นายน้อยไม่เชื่อใครแล้ว นายน้อยไม่เชื่อแล้ว นายน้อย
ไปเอาอย่าง
ไม่เชื่อใครแล้ว
เอาอย่างมันเอาอย่างมันเร็วเร็ว
นายน้อยอยากได้ไดโนเสาร์ป๊า
บอกปากเกียบบอกเป็น
เมื่อวานนี้
ลูกต้านายน้อยอยากไปดูซุปเปอร์แมน
เมื่อวานนี้ดูไม่ตีหลานนะ
ลูกต้านายน้อยอยากไปดูซุปเปอร์แมน
กดกดกดเลยครับผมขอ
ป๊าป๊า
ตะกร้ามาแล้วนะ
ฉ่ำๆ
ป๊าป๊าจะมี
เอ้ยเอาละ
มึงได้รู้จริงดีบอกไม่แต่ว่าไอ้ยาลดฉ่ำนะคุณพี่เขาบอกเมื่อกี้คุณพี่ครับ
ไม่ลด
ไม่ลดครับ
อันนี้ใช่ครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังแน่นเหมือนเดิมยังอัดแน่นไปด้วยความอร่อยเหมือนเดิมแต่เราลดแค่ความหวานความฉ่ำเหมือนเดิมนะครับคุณพี่เราไปลดที่
เหมือนเดิม
texture ของตัวซอส
อ่า
แมน
ดูความนุ่ม
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับคุณพี่แต่ได้ชิมไปแล้วผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะรู้สึกว่ามันกลมกล่อมขึ้น
ความนุ่ม เดี๋ยว
นะครับแม่เบียด
ไซส์ชิ้นเดียวมาขายนะคะ
เอานิดหน่อยนิดหน่อยชิมไง
น้อยน้อยน้อย
ไซส์แบบชิ้นเดียวใหญ่ๆ
นายน้อยนายน้อยจะชิมแล้วนะป๊าป๊า
เออ
นายน้อยอ่ะอ่ะ โอ้
โอ้โหหน่อยคือโป่ง อย่างไรมันกิน
นิดหน่อยนิดหน่อยคือกินคำใหญ่
น่ากินมาก
อุ้ย อร่อย
เออเต็ม 10เต็ม10ให้เท่าไหร่
เป็นไง เต็มสิบเลย
เต็ม 10ให้100
มึงก็รู้ แสดงว่ามึงเมืองไรสดอยู่เต็ม10 ให้ 100เออโอ้นายน้อยนายน้อยอะไรนะนายน้อย
ตะกร้าหมดแล้ว
โอ้ตะกร้าหมดอีกแล้วเออ
ตะกร้าหมด
มึงกินเบิ้ง
เอามาขายกันเลยโอ้ยเอาไปเอาไปไม่หน่อยคนมาใหม่ลูก
เออ แมนแมน
โอเค
ขอบพระคุณครับนายน้อย
ผมเอาไปแล้วครับทุกคน
เออ